มาจนถึงสี่แยกทำนบพระนะครับ ในช่วงวันจันทร์นี้ต้องพยายามหลีกเลี่ยงนะครับโดยเฉพาะในช่วงเย็น 4 โมงเย็นเป็นต้นไปนี่จะ แออัดนะครับ เคลื่อนตัวได้ช้านะครับ เนี่ยครับตลาดอยู่ทางขวามือนะครับ วันจันทร์จะพลุกพล่านมากนะครับ แล้วรถก็ นะครับจอดกัน พื้นผิวจราจรก็จะหายไปหนึ่งช่องเลยนะครับเหลือ2ช่องจราจรไปมาสวนกันนะครับ อีกอันหนึ่งก็เป็นที่จอดรถไปเลยนะครับ เนี่ยครับ ตลาดคลองถมวันจันทร์นะครับ ทั้งรถทั้งคนก็จะพลุกพล่านหน่อย มีเจ้าหน้าที่มาคอยอำนวยความ